เงินช่วยเหลือ 3 กลุ่มเงินเข้าไวขึ้นเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้ รอรับเงินรัฐบาลช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่ม ลดค่าครองชีพงวดเดือนกุมภาพันธ์ 2567 รายละ 600 ถึง 1,000 บาท ฟังรายละเอียดในคลิป มาตรการเงินช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มนี้นะคะ ได้แก่เด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุ และผู้พิการ รัฐบาลยังช่วยเหลือต่อเนื่องโดยโอนเงินทุกวันที่ 10 ของเดือน แต่หากตรงกับวันหยุดหรือวันเสาร์อาทิตย์ ก็จะทำการโอนเงินให้ล่วงหน้าก่อนไม่เกินเที่ยงคืน ซึ่งในงวดเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้ ได้รับโอนเงินในวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ รอรับเงินตามรายละเอียดการจ่ายดังนี้ค่ะ กลุ่มที่ 1 เงินอุดหนุนบุตรเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ 6 ปี รัฐบาลช่วยเหลือครอบครัวรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปี จะได้รับโอนเงินเข้าบัญชี 600 บาท โดยผู้ปกครองสามารถตรวจสอบสถานะสิทธิ์ได้ตามขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนผู้ลงทะเบียน 2. กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเด็กแรกเกิด 3. ระบุรหัสยืนยันรูปภาพ สำหรับผู้ที่ต้องการลงทะเบียนเพื่อรับเงินจากโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนบุตร หากผู้ปกครองเด็กมีความประสงค์รับสิทธิ์ยังคงสามารถลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนได้ตลอด ส่วนผู้ปกครองที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ที่มีบุตรอายุแรกเกิดจนถึง 6 ปี และได้ลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนละ 800 บาท รอรับเงินสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานจะโอนเงินเข้าบัญชี ผ่านระบบพร้อมเพย์ทุกๆ สิ้นเดือน งวดล่าสุด 31 มกราคม 2567 แต่หากตรงกับวันหยุดหรือวันเสาร์อาทิตย์ก็จะทำการโอนเงินให้ล่วงหน้าก่อนไม่เกินเที่ยงคืน กลุ่มที่ 2 นะคะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ ทั้งนี้หลังจากกระทรวงมหาดไทยมีการปรับเกณฑ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใหม่ ซึ่งมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่ 12 สิงหาคม 2566 จากเดิมการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจะไม่มีการปรับเบี้ยระหว่างปีงบประมาณ แต่ระเบียบใหม่นะคะ ล่าสุดกำหนดให้ปรับอัตราจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบขั้นบันได ตามมติคณะรัฐมนตรี ณ เดือนที่ผู้สูงอายุมีอายุครบช่วงเวลาในเดือนถัดไป เช่น ในระหว่างปีงบประมาณ ผู้สูงอายุมีอายุครบ 70 80 หรือ 90 ปีในเดือนถัดไป ก็จะได้รับการปรับค่าเบี้ยขึ้นทันทีตามขั้นบันได เช่น อายุ 70 ปี เดือนตุลาคม 2566 ในเดือนพฤศจิกายน 2566 ก็จะได้ปรับเป็น 700 บาททันที ไม่ต้องรอปีงบประมาณใหม่ ส่วนผู้สูงอายุคนใดที่เกิดในวันที่ 1 ในเดือนที่ครบอายุ ก็จะได้รับเงินในเดือนนั้นทันที นอกจากนี้นะคะ กรณีผู้สูงอายุมีรายได้น้อยในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ เตรียมรับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในอัตรา 100 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 9 เดือนตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายน 2567 และกลุ่มที่ 3 เบี้ยผู้พิการ 800 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีจะได้รับเงิน 1,000 บาทต่อเดือน ผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป จะได้รับเงิน 800 บาทต่อเดือน ผู้ที่ต้องการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้พิการสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หรือโทร 023543388 และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ